เนื่องจากว่าปีหนึ่งมันจ่ายแต่ละครั้งก็เป็นสิ้นปีที่หนึ่งสิ้นปีที่สอง สามอย่างเงี้ยนะครับมีสามครั้งนะครับ แต่ว่าตัวตั้งต้นมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่บรรทัดแรกก่อนตั้งที่มูลค่าของของตัวแรกก่อนว่า ตอนแรกที่เราออกตั๋วเงินมาเนี่ยเราได้คำนวณเป็นมูลค่าปัจจุบันมาแล้วได้ตัวเลขนี้คือถ้าโจทย์ง่ายๆมันจะบอกมาเลยว่าที่คุณออกตั๋วมาเนี่ยคุณได้เงินมา เก้าห้าสองศูนย์ ถ้าโจทย์ง่ายนะให้ตัวเลขมาเลยแต่ถ้าโจทย์ยากมันไม่ให้ตัวเลขมาเราต้องคำนวณออกมาเอง นะครับ อ่ะโอเค แปลว่าถ้าเกิดบางบางครั้งโจทย์ง่ายให้ตัวเลขมาตรงนี้เขาไม่ต้องให้เรามาได้เลยเพราะว่าเขาให้ตัวเลขมาแล้วว่ามูลค่าปัจจุบันเท่าไหร่ คราวนี้เราก็ตั้งต้นแบบนี้เสร็จ ดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายก็ตามนี้แหละฮะหนึ่งหมื่นคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามมูลค่าตั๋ว ที่เราคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะก็เท่ากัน ส่วนดอกเบี้ยจ่ายเนี่ย เราก็ทำอย่างนี้ครับเอาตัวนี้ เก้าห้าสองศูนย์ คูณ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ไม่รู้ สิบสองป่ะฮะ คูณสิบสอง ต้องคูณอะไรอีกไหมฮะไม่ต้องคูณแล้วถูกไหมฮะมันปีละครั้ง เราก็ได้ออกมาได้ได้เท่านี้ป่ะฮะ เท่านี้นะ เอาเอาตัวนี้กับตัวนี้ลบกัน ตัวนี้กับตัวนี้ลบกันก็ผลต่างก็คือตัวเลขหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คราวนี้เรารู้ว่าตามมูลค่ามันหมื่นหนึ่งแต่ตัวตั้งต้นมัน เก้าพันห้าร้อย ดังนั้นตัวนี้กับตัวนี้มันต้องทำยังไงฮะบวกกันถูกไหมฮะเพื่อให้ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นปรับขึ้นมา ให้ไปหามูลค่าตามมูลค่ามันจริงๆอะครับ